สภาพหน้าเป็นปลาสดเลยฮะ
แวะปั๊มรอบที่หนึ่ง ซื้อกาแฟในยามเช้า และเดี๋ยวจะต้องมีแวะปั๊มรอบที่สอง เนื่องจาก อึแตก
คือแตก รู้ได้ไงอ่ะ
เป็น <laughs> ตลอด <laughs> กินกาแฟตอนเช้า ไป ออกเดินทางต่อ แล้วเราก็มาแวะกินข้าวกันนะ นี่ของแฟนกะเพราไข่ดาว ส่วนของเราต้มเลือดหมู ก็คือกินได้ไม่ถึง5 นาทีนะ ก็คือห้องน้ำถามหาแล้ว เข้ารอบที่หนึ่งไปเลย ฮัลโหลฉัตรชัย
โอ้
หันหน้ามาสิ เป็นไงบ้าง
เหนื่อยทั้งตัว
<laughs> โธ่ไม่อดทนเลย จะพาทุกคนไปดูห้องน้ำ ระหว่างทางก็คือบรรยากาศดีมาก ดีแบบ มันเย็นอะมันสบายมากๆจริงๆ อยากให้ทุกคนมา
น่าเยี่ยมมากเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ตอนนี้ถึงภูทับเบิกแล้ว
พอยืนข้างเธอแล้วผิวฉันโคตรดำ
หนาวมาก ตอนนี้ เรากำลังจะไไปไหนกันวะ
เรากำลังจะขึ้นไป ดูว่ากี่องศา
โอ้ย
เพราะมันหนาวมาก
หนาวมือแข็งมาก ตอนนี้ตอนกี่โมงประมาณ จะ6 โมงแล้วปะ
6 โมงละ
อีก4 ที 6 โมง
5:56
หนาวมาก หนาวเหมือนจะตุย ไป ดูกันเถอะ หนาวไหม เอาแขนออกมาอย่างนี้
ไม่หนาว แค่มันอุ่นเกินแค่เนี้ย
ตอนนี้ กำลังกลับจากภูทับเบิก เวลาประมาณ 2 ทุ่ม หนาวมาก หนาวจนมือแข็ง ก็คือหนาวแบบหนาวขั้นสุด ไม่รู้คือคนอื่นอาจจะไม่หนาวแต่คือนี่หนาวมาก หนาวจนมือชา หนาวแบบหนาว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 มาก ตอนนี้กำลังแวะซื้อโกโก้ร้อน จากร้านนี้ ก็คือแบบว่า ใช้แฟนลงไปซื้อเพราะว่าตัวเองลงไม่ไหวแล้ว คือแบบ เป็นคนขี้หนาวแล้วคือมันหนาวแบบ เราก็ไม่ได้เตรียมใจอะเนาะว่ามันจะหนาวขนาดนี้แล้วคือมันหนาวแบบ คือทำอะไรไม่ได้อะคือกินแล้วแบบทุกอย่างไม่ร้อนไม่อะไรเลยกินหมูกระทะแล้ว โอ้ ตอนนี้เช็คเอาท์ออกจากที่พักคืนแรกแล้ว เดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่กันต่อ ชื่อว่าคาเฟ่ New Inbox จะเป็นทางที่ขึ้นไป โอ้ยเสียงหาย จะเป็นทางที่ขึ้นไปเขาค้อ ไปกัน เย้ เย้สิ
เย่
วันนี้ก็มาแวะกินข้าวกันอีกแล้ว เราก็คือกินส้มตำกับไก่ย่าง ส่วนแฟนก็ยังเหมือนเดิม ก็คือกะเพรา มา เดี๋ยวเราจะไปเดินทางกันต่อ นี่ก็คือคาเฟ่ที่เราจะมานะ ก็คือ New Inbox เปิดด้วยมาเคียโต้เย็นเลย เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูชั้น2คือแบบกลัวตกมาก นี่แฟนผู้มานั่งรอแล้ว หลังจากแวะอะไรกันเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาหาที่พักกันนะ และนี่คือที่พักของเรา Windy Camping คือแบบว่าวิวดีมากและราคาก็โอเคด้วย ราคาอยู่ที่ 1,200 ถึง 3,000 เราพักเต็นท์นี้ หาว
เอา
เรา
ช็อกโกแลตเย็นแก้วหนึ่งครับ
มานั่งทำงานกันเถอะทุกคน
เยอะเลย
สวนดอกไม้ที่นี่จะมีหลายสวนมาก ก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกเข้าสวนไหน ซึ่งแบบ ทุกสวนคือสวยหมด แล้วเสียค่าเข้าแค่คนละ20เอง แต่แบบดูความคุ้มค่า คือแบบดีมาก สวยมาก
นี่คือแมวเขา กลับไปอยู่ด้วยกันไหมฮะ ฮะ กลับกรุงเทพไหม ไปกรุงเทพไหม ฮะ นี่ ไม่ได้หรอกแคบีน้อยใจแล้วเนี่ย แอบนอกใจมาหาแมวตัวอื่นเหรอ
ตกเย็นมาแล้วก็มานั่งกินหมูกระทะกันเหมือนเดิม และก็ถึงที่พักคืนที่2แล้ว บรรยากาศตอนกลางคืนที่เขาค้อจะอุ่นกว่าที่ภูทับเบิก ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่ามันโอเคอยู่ ซึ่งยังอยู่ในอุณหภูมิที่ทนได้ อารมณ์ตอนนี้ก็เหมือนเปลี่ยนที่ทำงานแหละเนาะ ตื่นขึ้นมาทำงานดูวิวสวยๆตอนเช้า เรากำลังเดินทางไปหากาแฟและข้าวเช้าทานกันนะ มื้อเช้าวันนี้ก็คือข้าวต้มหมูกับลาเต้เย็น ตรงนี้คือเราไม่ได้ถ่ายไว้อะแต่เรามาคาเฟ่ที่ชื่อตักหม้อตักหมออะไรสักอย่างหนึ่งอันนี้ต้องลอง research กันอีกทีนะ คือจริงๆตอนเนี้ยเรากำลังเดินทางกลับเว้ย แต่ อยู่ดีๆก็ นี่มาโผล่ที่นี่เฉยเลย ดูบรรยากาศ คือดีนะแต่ร้อนร้อนมาก ด้วยความที่มันลงจากเขาแล้วแหละก็เลยร้อนนิดนึง แล้วด้วยความที่แฟนเราอะ นานๆทีจะขับรถมา Phetchabun ใช่ไหม ก็เลย อยู่ดีเราก็มาโผล่กันที่น้ำตก แล้วคือแบบว่าตอนนี้แฟนพยายามจะเดินเข้าไป ด้วยทาง 400 เมตร แต่แบบดู คือเราเหนื่อยแล้วเว้ย เราเหนื่อยมาก คือเดินได้ไม่ถึง100 เมตรอะแต่แบบไม่อยากเดินแล้ว แต่คือบรรยากาศมันดีนะ ถึงแบบ ดูอาจจะแบบแห้งนิดนึง แต่คือ อากาศคือไม่ร้อนเลยตรงเนี้ย เย็นมาก เพราะมันมีน้ำตกด้วยแหละ ดู นี่ ถ้าทุกคนเห็นไปไกลๆนู่นจะมีน้ำตกอยู่ แล้วก็วนลูปอีกเหมือนเดิม นั่งทำงานไปเลยที่อเมซอน อ่ะ สุดท้ายแล้ว ถึงเวลากลับกันจริงๆแล้ว หลัง6 โมงเย็นไปเลย แล้วทริปนี้ก็จบลงด้วย พาแฟนมากินข้าว บ๊ายบาย